ครับคนไข้คนนี้นะครับก็มีแก้มที่ค่อนข้างจะแบนนะครับแล้วก็ไม่เท่ากันข้างหนึ่งแบนกว่าอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าผากที่มีรอยหลุม แล้วก็ตรงกลางหน้าผากเนี่ยก็เป็นหลุมลงไปนะครับแล้วก็มีโหนกคิ้วที่นูนออกมา ก็คือความนูนของหน้าผากค่อนข้างที่จะแบนแล้วก็มีหลุมตรงกลางนิดนึงก็หลักๆก็คือเราทำการผ่าตัดแก้ไขโดยการเสริมซิลิโคนหน้าผากชนิดที่เป็นซิลิโคนเฉพาะบุคคลนะครับใช้ระบบ Nemotec V แล้วก็ในการออกแบบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง custom ซิลิโคนเฉพาะบุคคลฟิตกับกะโหลกคนไข้โดยเปิดแผลเล็กๆที่ในผมนะครับนิดเดียวเองนะครับก็สามารถที่จะสอดเข้าไปและให้ฟิตกับกะโหลกของคนไข้ได้โดยที่หน้าผากก็จะเรียบนะครับแล้วก็เสริมแก้มสองข้างรวมไปถึงร่องแก้มที่ลึกๆก็ทำการเสริมขึ้นมาด้วยเพื่อที่จะไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์อะไรบ่อยๆเพื่อที่จะลดความลึกของร่องแก้มโดยรวมก็ดีครับแผลผ่าตัดใช้เวลาผ่าตัดไม่นานครับสองข้างการผ่าตัดก็เป็นไปได้ด้วยดีคนไข้ก็ฟื้นดีนะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะพูดโต้ตอบได้แล้วก็สามารถที่จะกลับบ้านได้ในไม่กี่ชั่วโมงหลังผ่าตัดนะครับ